ครับตอนนี้สื่อมวลชนก็ผลิตลิ้นจี่นะครับเราก็ขับเคลื่อนมาโดยตลอดอทั้งในเรื่องของการส่สงเสริมให้มีการมีการใช้สารเคมีถ้าหากไม่ใช้ผลงาน,นและผู้ไว้โภคซื้อไปเนี่ยแกะลูกไหนก็จะมี เรียนท่านประธานในพิธีว่าราชการจังหวัดพะเยาประธานในพิธีการเกษตรที่6จังหวัดเชียงใหม่ท่านนารโสธรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาประผมรู้สึกดีดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเิทีเชื่อมโยงตลาดและประชาสัมพันธ์ลิจิคุณภ,ภาพจังหวัดพะเยาประจําปี2566ที่6จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเกษตรจังหวัดพะเยาท่านนายเพเอแม่ใจท่านคณะส่วนและการจังหวัดพะเยาตัวหน้าหน่วยงานนะครับรวมทั้งเครือข่ายภาพนะครับปัจจุบันเนี่ยเราได้มาตรฐาน G I นะครับก็มีผู้ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณาปลกหังจากนั้นทางรายการเราก็มาส่งเสริมให้มีการรับร่งต้องการลิงจีของเราเท่าไหร่นะคะ,ะแล้วก็ อยากเป็นทางการนะครับรเดี๋ยวเราขออนุญาตจัดโต๊ะที่บริเวณด้านข้างนะครับขอริเชิญนะครับพี่น้องเกษตรกรไปที่อเ,อเดี๋ยวหลังจากที่ธีเปิดและไวตรีนระง์รตนสธนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้สําหรับกําหนดการขั้นตอนนะครับในช่วงเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นผลอย่างยิ่งครับเพราะว่าผู้ประกอบการ ใการที่จะหาวิธีการพัษนาวิธีการเ่วกันนี้เรามีส่วนราชการช่วยสนับสนุนในเรื่องของการผลิตที่มีคุณภาพนะครับชวนเขาจะดยวเลยว่าสวนไหนอย่างไรจะได้แลกเปลี่ยนออเดอร์เบอร์โทรอะไรกันเลยังทางเลานีก็เข้ามาทด้นทนีทันทีทันันี เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับที่ได้เจอกันโดยตรงได้มีการพูดถึผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็จะให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกรการจัดเวทีเชื่อมโยงตลาดลิ้นจี่คุณภาพมีการเชื่อมโยงตลาดลิ้นจี่คุณภาพเรียบร้อยมาพ่อยมดนะครับมาพ่อยมดแล้วก็มาเฉยๆนต่เฉยได้มีผีผมอพคาทั้งสาิดโอเสาติดไม่เน่า S <S นี่เนี่ยองค์พรอำเภอวันนีจังหวัดละขแข่งก,การแปรรูเปเหมือนกันนะครับแปรรูปแล้วก็โคตรมากกรับพรากล้าโคตรกลางแตมาซื้อจากกลุ่มเนี่ยไส <S 2> <S 2> ปสักษาเห็นกับน,นั <S <S ้นเฮ้ยนะครับเนาะใน้ถวายสีท้อยก็เป็นห่วงเกษตรนี่แต่ผมเพิ่งได้ค,ดคุยคุยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วว่าท่านรับน,นี่มันก<ช>็เป็นตัววัดไม่อันหนึง